เพื่อไออีมัด ไม่แม่นดู อ้าวเพราะอันไอไอเอ็มอยู่โบอ่ะ เพราะยี่ใส่ยี่นึงอ่ะ โอ้ยเนาะ ตลอดเลย เดินตลอด สี่บ่เบอร์แล้วไอ ไปเดินบ่เบอร์
หืม
ที่ไหนไม่ได้เดินบ่เบอร์
ที่ เออ
เบอร์เล็ก
สองวันเดียว
เยอะพอดีน่ะโอ้ยตายละ มาในทุกวันมา ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นปัญหาอย่าง หนักสำหรับประเทศไทยเหตุการณ์การเกิดวิกฤตน้ำท่วม เกือบทั้งประเทศโอ้จังหวัดเลย หนึ่งในนั้นที่ท่วมหนักคือสกลนครซึ่งชาวสกลแห่ แชร์โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ที่ได้ออกมาโพสต์ถึงสาเหตุที่น้ำท่วม โดยเชื่อว่าสาเหตุมาจากการที่ได้รับพญานาคเผือก เสร็จแล้วไม่ได้ บวงสรวงใหญ่ ลองไปดูกันเลย ลองไปดูกันเลยจ้าว่าจะพูดว่าอย่างไร จริงเลย เอา ไอ้ แล้วแกไปสั่งเป็ด
อืม
เอา สาระไหมวันนี้ โพสต์ที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์ พญานาคเผือก สวยมาก ขนลุกเลย ไอ้
อืม
พญานาคอีกที่สกลนครบอก
อืม
สวยมากฮะ
อืม
น้ำท่วมเต่างอย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับสาเหตุที่น้ำท่วมซึ่งชาวสกลต่างเชื่อว่า เป็นเพราะได้ทำพิธีบวงสรวง มุตตะนอยได้อ่านแล้วถึงกับขนลุกแต่ถึงอย่างไรเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ จริงเหรอ จริงเหรอ อืม อยากไปอีกนะ ใคร ไออริสบนไอ้กุยนี่
อืม
กุยโรคแน่นี่ ไอ้กุยไม่น่ะหรอ
อืม
ไอ้กุยไม่น่ะนี่
อืม
เอาใกล้กูคือ เก้าสิบสองปีอะนะ จริงเหรอ ทำไมใกล้กูคือไอ
ไม่คืออายุก็ซ้ำไป
เฮ้ยกุยมีต่อวอ
มีต่อ
ไหน เข้าไปดูแป๊บนึง เฮ้ยแปลกว่ะ หลังมีภาพนี่ เดี๋ยวนะ หลังมีภาพยุทธปรีชาดาวร้าย อ้าว อ้าว ดาวร้ายรุ่นใหญ่ถ่ายคู่กับดาวร้ายรุ่นพี่เอ๊ะไปก็ นักแสดงอาวุโสเดชาเปรมิตรอดีตคู่ครอง ของนาตาชาเผยซึ่งมีรูปร่างสู้ผอม ทำให้หลายๆคนสงสัยว่าอดีตดาวร้าย หน้าหล่อป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าเอ๊ะ ไปก็ ไหนนะ
ให้กันแล้ว
ขนาดนี้เพราะว่าถ่ายคู่เพราะว่าต้องไปถ่ายคู่
เฮ้ย โอ้
อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใครๆ ตราบที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเราเอง โอ้โห คุณต้องดูนาน ๆ ครับ กำลังเลี้ยวขวา ยก บ้านสโนว์ เปิดถนนชั่วคราวครับ กำลังซื้อวัวมาขาย บ้านสโนว์นี่อยู่ไหน โซสโนว์เหรอ
Ring so snow.
บ้านสโนว์
Ring so snow.
โซนอะไร ฮะ แล้วก็โซนอะไร
So เวทโซพลวน สีน้ำปัดปัดไงปัดปัด คือตัดกระดัวแหละ
ไอ้ไม่ดี
โอ้ มูดินชิมปาไก่
คือ ถ้าไปสิวอนวันไอ้ยังงาจอยในไอ้มีคันบ่เผือบ่ลอยอ่ะ
มา
วันไฟแดงอ่ะ ไม่สั่งแต่ มองวินดูเมาอ่ะ อีชุลมุนไอ้แม่ก็พี่เลยอ่ะ รถมอไซค์อ่ะ เพื่อตะบิกูอ่ะ วินมอไซค์แกไปฟ้าไฟแดง มอไซค์ลงมอไซค์ฟ้าไฟแดงแล้วเราก็กระตัน เรามุยอ่ะเรากระตันอยากขับรถไงทีเลี้ยว เราพี่กู ยืนตะกี้ไตตะกี้บ่ นี่คุยกันไปนะคุยกับโจก็ดี ต้องคุยกับโจเลยนะคุยกันไปบ้านฟ้าไฟแดง ตันตรงมุมมุมใกล้อะตรงกระตัดกินอาไออะตรงใกล้อะไรตรงตรงใกล้อะไรมุมมุมอะ ตรงมุมไว้พอดีเลยอะตรงเสาไปอะ เออแต่รถปอตึงๆยาวรถแต่เราเบิกว่า เบิกอุ้มแมบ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 บอกไม่พี่ เปิดตอนกำลังซึ่งเลอะ ใช่ไหม เบี้ยดวงอะไรไอที่เปิดมันไกล เบี้ยดวงอะไร ตอนเวลาที่จีบตา โอ้ย เกิดไปยากก็สนใจ
อืม
ก็ยากก็สนใจ
ผู้เกิดดีกว่า
โน่ถูกต้อง
มั่วมั่ว
พูดเองอ่ะ มั่วตรงไหนก็พูดออกมาเมื่อกี้อ่ะ
ดู อืม
ไม่มีข้อมูลไม่พูดหรอก
อืม
ต้องการอย่างนั้นเหรอ
มั่วมั่ว
มั่วตรงไหน ตัวเองพูดขึ้นก่อน